รอบเย็น
ระวังรถสาวน้อยเออ
อ่ะ
อ่าเรียนกลับ ไม่กลับไม่ได้วันนี้เย็นแล้ว
ทะลึ่งพอกันนะกับอา
เย็นแล้วเย็นแล้วพอกันแล้ว
มันไม่เกี่ยวว่าเย็นหรือไม่เย็นเอาแค่ มันยังไงลองบอกกันเนี่ย
วันนี้วันจันทร์
อ่าโอเค วันนี้
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
มีนาคม
โอเค
เวลาขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
สวยงามเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นระเบียบอย่างนี้อย่าอย่า
อ่า โอเคใช่ไหมต้องมันต้องชัดเจนจ้าจ๋าเออ
โอเค ไม่แต่เราอย่าพูดเรื่องลามกโจกกระเปดนะจังไรอปีเนี่ยไม่เอาเพราะว่ามันมันเดี๋ยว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 
เออ เดี๋ยวเราจะถูกบล็อกถูกปิดกั้นการมองเห็น
อ่าเดี๋ยวเอฟ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะว่าเอาว่าคุณน่ะลามกจนหัวงอก
ไม่ได้ อ่าเข้าใจเข้าใจ
โอเค
อืมเพราะเอาตอนกลางวันไง
เอออ๋อเนี่ย พูดยังไม่ทันจบเลย จังไรอีกแล้วไง
จะจะถามเกี่ยวกับอะไรตอบได้
โอเค
แต่จะจริงเท็จประการใดก็ไปสืบกันเอาเองนะเออ
อ๋อ โอเค
นะ แต่ถ้าถามตอนนี้ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอากาศมันร้อน
โอเค
ไม่ต้องนอนแก้ผ้ากันนะพวกเราเนี่ย
อ๋อเออแล้วแล้วแล้วต้องทำยังไงถึงจะหายร้อน
เออจะทำไงมันหายร้อนไม่ต้องนอนแก้ผ้ากันนะอืม เพราะมันบางทีบางครั้งอะ ว้าร้อนแล้วไม่ค่อยได้อารมณ์เย็นๆแล้วมาได้อารมณ์นะเออใช่ไหม
แน่ วกวกวกมาเรื่องอย่างไรอีกแล้วไง
อืมจะไปยังไงเนี่ยเรา
ไม่ได้เลยนะ
ก็ไม่จะพายุโซนร้อนมันก็จะเข้าไงก็เห็นอยู่เออ
ไอ้หนุ่มผมขาวนี่
เออเขาจะบอกจะเข้าอ่ะยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดว่ากันไป
ไอ้หนุ่มผมขาวนี่ไม่ได้เลยนะจังไรมาบังเกิดเลยนะดูศอกนี่เป็นไรเนี่ยดูศอกศอกนี่ไปทำอะไรมาดำปื้อเลยเนี่ย
อืม เอ้ ยถลายบ้างสิ
คุกคุกคุกเข่าเหรอ
<laughs> มาไม่มีอะไรไม่ได้คุกเข่าอ่ะถลายบ้าง ช้อนไง ช้อนหน้าแกงอ่ะคือหน้าหว่างขา
นั่นไงจังไรจริงๆเลย ขอ ขอสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
ก็เรื่องไงนะ
ขอสักวันขอสักวันได้ไหมที่ไม่จังไรเนี่ย
เออ ก็ไม่ใช่เราจะไปตามคนอื่นเขาเนี่ยมันก็มีปัญหากันอยู่
โอเคคือเราเราจะ
แล้วก็ ใช่ไหม
เราจะมุ่งเรื่องจังไรอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ก็ต้องมีบ้างเออ
อ๋อ อ่ะปีจังไรนี่โอเคนะ
เออเอ้ย นักเรียนนักเรียนผ่านจะหยุดก่อนนักเรียนผ่าน
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาแล้วผมไม่ได้ตั้งเขา
เออ นักเรียนผ่านนะให้เกียรตินักเรียนด้วย
เดี๋ยวให้นักเรียนไปก่อนนะ
เออโอเค
โอเค เขาเรียก จังไรมีสัมมาคารวะและมีหลักการ
ใช่เราไม่อยากให้น้องๆเขา เป็นคนในหลงใน ว่าเราไปนะ อืม กาเมสุมิชา
อ่านักเรียนไปหมดแล้ว
มันจบไปแล้วนะเออโอเคผ่านไปนะ
อ่า อ่า
โอเคนะ ไม่รู้จะจะ ก็ ทางผู้ถ่ายไม่ได้ถามอะไรมากมายจะรอให้ผมตอบอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
พอถามปุ๊บพี่ก็วกเรื่องไปจังไรทุกที
เอามันต้องมีบ้างคนเรามันแตกต่าง
มันไม่ได้มีบ้างอะมีเกือบทุกวันนะผมถามพี่ทีไรพี่ก็วกมาเรื่องจังไรอับปีทุกที
เออ เออเออเออมันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้าง
มันไม่ได้ว่ามีอะมันมีจริงๆเลยแหละ
อืมอืมอืม นี่เนี่ยบางทีเนี่ย เอฟ ซี ถามมาจะตอบมาจะตอบให้ก็ถามว่า จีบผู้หญิงแบบไหนเอ้ยจีบผู้หญิงแบบไหนถึงจะได้บอก
อ่า อ่าอ่า
อ่าเราก็จะตอบให้ก็จีบเมียชาวบ้านเขาที่จ้าเออ
นะโดนส้นตีนแน่ถ้างั้นอ่ะ
เออ รักดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม
เออรักเมียชาวบ้านจะได้ลูกซองนะ
อ๋อ พูดไม่ขำแล้วก็ทำไม่เคืองอีกนะเราเนี่ย
<laughs> การที่เราไปจีบเมียชาวบ้านเขาอ่ะมันก็เหมือนการดูฟุตบอล
อืม
เข้าใจไหม
โอเค
เป็นการลุ้น
อ๋อลุ้น
ไม่รู้เขาจะยิงเราเมื่อไหร่
เยี่ยม
ไม่ใช่ประตูนะลูกซองเขาอ่ะ <laughs>
อ่า โอเคสวยงา ม ไม่น่ามาขับวินเลยเนี่ย น่าน่าจะไปอยู่อยู่กับตะดมชวนชื่นนะ หรือก็ตะค่อมชวนชื่นนะพี่อ่ะ
เออ จริงๆแล้วไม่ค่อยส่งเสริมนะไม่เอานะเออ แต่จริงๆแล้วเราชอบคนมีประสบการณ์
อ๋อ
<laughs> ประสบการณ์ในการทำมาหากินนะไม่ใช่มาเรื่องแบบนี้
นอกสองในหนึ่งอะนะ
อืม
นอกนอกใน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 นอกนอก
มันมันมันก็ว่ากันไปตามสันดานอืม
อ๋ อ
ร้อนก็ไม่กลัว
อืม
อืมได้หมดถ้าสดชื่น
ว่าไป สวยงามตามท้องลาย
อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
ก็ไม่มีการคอมเมนต์อะไรมากมายรอให้ผมพูดอยู่คนเดียวก็ไม่สนุกสิครับตอบมาเถอะเออมาเถอะ
เอา เอา
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
ก็ ก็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 ถามอยู่เนี่ยว่า
ได้ ไม่โกรธ
เราคุยกันเกือบจะทุกวันเนี่ยเราไม่จังไรสักวันได้ไหม
ใช่ใช่ต้อง มันมัน มันอยู่ในสายเลือดอะทำไงอะเออ
แทนที่เราออกจากจากจากฮ่องกงมาเราน่าจะปรับปรุงตัวเรากับ
โอ้อยู่ในนั้นก็เสี้ยนนะ เออเจตตูด <laughs> เจตตูดกับปากไง
ชีวิต โอ้
เจอแต่ตูดกับปากไงกับแบบนี้แหละทำไงได้เออหรือจะเจอกับมือตัวเอง
อืม รสชาติมันเป็นไง
อืม
โอเคนะ
อืมเข้าใจเข้าใจอยู่นะอืม
โอเคไหมรสชาติอะ
งั้นก็ ยุติกันก่อนนะเพราะว่า
อยู่ที่แต่เพียงเท่านี้
เออผู้โดยสารมาแล้ว
ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ก็ว่ากัน
ตอนเช้ามีไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าไม่น่าเจอกันพรุ่งนี้ผมมีงานอยู่
ตีห้าไม่มาเหรอ
ห้าครึ่ง
อ่ะแล้วตีห้าทำอะไรตื่นมาทำอะไร
ตื่นมาแล้วออกมาทำอะไรอ่ะดูลูกสาวคนเล็กไง
อ่ะ
เออ ดูลูกสาวคนเล็กไงเพราะ
ไม่ ไม่ใช่ลูกสาวคนเล็กก็เล่นแม่ลูกสาวคนเล็ก
เพราะใช่เพราะ ไม่ใช่เพราะเราไปฟาดเขาไปเยอะไงเขาจะมาเอาคืน
อ๋อ ชั่วมากเลย
โอเคโอเคนะยุตินะอืม
ยุติแต่เพียงเท่านี้นะ
จ้าจ้า
ฝากอะไรฝากยังไง
อืม เออ
เขาให้ฝากอะไรแล้วก่อนจบอ่ะ เอา
ไม่ฝากเหรอ
ฝากติดตามผมด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรตะไคร้ใบมะกรูด
ไม่ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องไปแชร์หรือไม่ต้องไปกดสับตะไคร้อะไรเขานะเออ
เขาก็จะได้รู้ไงว่าความจังไรเรามีอยู่จริง
อืมอย่าอย่าเลยเดี๋ยวไม่สับ
แน่
ไม่ต้องมาสับตะไคร้อะไรให้ผมนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะ
ใบมะกรูด มะพร้าวส้มโอหรือยังไง
เดี๋ยวเขาจะมาสับหน้าผมอ่ะ อ่าโอเคโอเคนะ
พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่พี่เป็นเน็ตไอดอลแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องแล้วทุกวันนี้เขาจะปิดการมองเห็นคนแล้วจะตามกระทืบกูอยู่เนี่ย
ก็สวยงามกันเนี่ยเป็นเพราะเราความจังไร
แต่ปาจ่าก็ค่อยไปตัดต่อเอานั่นไป
ไม่ตัดต่อแล้วเอาสดๆเลย
ยุติ ยุติยุติไป
โอเคเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
พอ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 
subscribe ตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะ
เออ เออตัดว่าเข้าไปกัญชา
นายโสพลแซ่อึ้ง
เออกัญชาไม่ต้องใส่มานะ
เออโอเคใส่อะไรน้ำกระท่อมแทน
<laughs> โอ้ย
โอเครู้เรื่อง
อาจารย์มาดูเรื่องพระจ่าดีกว่า
จบแต่เพียง แต่การเท่านี้
เนี่ยอยากให้
เบอร์สอง
ใส่ใส่ใส่ท่อตรงเนี้ยอยากให้รถเวฟใส่ท่อ
อะไร โอเคแค่นี้จบ
พระจ่า